สวัสดีครับผม กลับมาเจอกันในคลิปที่ 3 ครับผม เป็นสัญญาณมือที่เราใช้กับปั้นจั่นเหนือศีรษะนะครับ หรือเราเรียกว่า Overhead Crane วันนี้ผมก็มีโมเดลอยู่ประมาณนี้ ปั้นจั่นที่อยู่กับที่นะครับ หรือเรียกว่า stationary crane เนี่ย ก็จะเป็นเครนที่ตั้งอยู่กับพื้นที่ หรือมีการเคลื่อนที่ไปแล้วมีการตัดของลิมิต หรือมี stopper สั่งให้มันหยุดนะครับ ซึ่งแตกต่างจากพวก mobile crane พวกนี้ ดังนั้นสัญญาณมือที่ใช้ก็คนละหมวดหมู่กัน วันนี้ผมก็จะมาทำการสาธิตให้รับชมกันนะครับ เพื่อจะได้ไปฝึกใช้งานในหน้างานที่ท่านประจำอยู่ ยกของขึ้นเร็วๆ หมุนข้อมือนะครับ ไม่แทงนะ หมุนข้อมือ ยกของขึ้นช้าๆครับ วางของลงเร็วๆ วางของลงช้าๆ หยุดยกของ หยุดยกของ หยุดฉุกเฉิน ในกรณีที่เครนมีรอก 2 ตัวอยู่ในคานเดียวกันนะครับ เราอาจจะมีการกำหนดเบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 ถ้าต้องการใช้รอกตัวที่ 1 ก็ยกขึ้นมา 1 นิ้วเป็นแขนซ้ายครับ ต้องการใช้รอกเบอร์ 1 หรือต้องการใช้รอกเบอร์ 2 ตัวสะพานเคลื่อนที่ไปข้างหน้า การทำแบบนี้นั่นคือสิ่งของต้องอยู่พื้นที่ด้านหน้าเราตลอดเวลานะครับ ใช้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า การถอยหลังเราใช้วิธีการเดินอ้อมสิ่งของนั้นไปแบบนี้ เคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถ้ามันเลยเราเดินอ้อมมาครับ แล้วก็ใช้วิธีการผลักไปข้างหน้าแบบนี้ เราจะไม่เดินถอยหลังนะครับ มันอันตราย ต้องการให้รอกเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือขวามือเราใช้นิ้วโป้งมือครับ ตั้งศอกระดับหน้าอก แล้วใช้นิ้วโป้งมือเป็นตัวบอกทิศทางครับ โยกไปทางขวาก็คือต้องการให้รอกเคลื่อนที่ไปทางขวา ถ้าบิดไปทางนี้นิ้วโป้งชี้ไปทางซ้าย โยกไปทางนี้ รอกเคลื่อนที่ไปทางซ้ายครับ ต้องการให้เลิกใช้งานทำท่านี้ ก็จะเป็นคนที่ทำหน้าที่บังคับปั้นจั่นหรือกดรีโมทครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ stop emergency วางรีโมทในตำแหน่งที่ปลอดภัย แล้วก็ทำท่าเลิกใช้งานครับผม ก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่ทำงานร่วมกับเครน หรือทำงานร่วมกับปั้นจั่นชนิดอยู่กับที่ ก็ใช้สัญญาณมือแบบนี้ในการทำงาน วันนี้สวัสดีครับ